อืม มาสิอยู่ที่ไหน
แล้วมันกำลังมา
ว้าว น่ากลัวมาก
ก็ตกใจหมด
เดี๋ยวใส่ชุดยังไง อ๋อ นี่ไง สวมเครื่องแบบปึ๊บ
แม่แม่อยู่ไหนหนูจะได้เห็น
ปืนมา ไหนสิอยู่ที่ไหน
อยู่นี่อยู่นี่
โอ้โห ปืนสิใหญ่มาก
ยิงนะหนูจะยิงแม่นะ
เฮ้ย อย่ายิง
ยิง
ไปไปไปเร็วๆไปกันไป
หนู เอ ซี พี ศูนย์เก้าหก
อุ๊ยอุ๊ยอยู่ไหน เปิดไป เฮ้ยทำไมไม่เข้าล่ะ
เข้าเข้าเข้าไปยิงให้หน่อย
แล้วยิงซีแม่จะยิงตรงไหนปิดประตู เขาบอกให้ปิด โอเค ฉันเป็นคนปิด
นี่หนูมีที่กัน
เอาเธอเอาที่กันมาจากไหนอะ
ฉัน
อีซีเธออยู่ที่ไหนเนี่ย รอด้วย รอด้วย อีซีถ้าเราเจอ เอส ซี พี ปืนเราสามารถยิงเขาได้ไหม ตัวเนี้ย ปืนที่เรามีอะ
ได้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  แม่เขาแม่อยู่ที่ไหนมาก่อน
เอ้า ออกมาทำไมไม่รอล่ะ ออกไหม
หนูกลัวเดี๋ยวกลัว อุ้ย
เอา อีซีไปไหน ว้าวแล้วฉันไปโผล่ที่ตรงไหนเนี่ย
น่าเห็นไหม
เฮ้ย ตัวอะไร
แม่หนี อย่า
เราออกจากประตูวาร์ปกันไหม นี่มันตัวอะไร
มันคือเจ้า เอ ซี พี
โอ้ ไหนตัวไหน ตาสีแดงๆนี่เหรอ
ใช่ใช่เธอแม่เข้าอย่างนี้
มาอีซีออกมาเลย ออกมา ออกมา
เอ๊ะหนูออกมาแล้วแม่อยู่ไหน แม่อยู่ข้างในใช่ไหม
นี่ไม่ออกมาแล้วประตูวาร์ป
โอเคทีนี้เรากลับไปที่เดิมกันเถอะ
โอเค หลอนอะ
ตามมา อืมอืมอืมร้อนร้อนมาก
ตอนนี้นะคะ เราก็เดินกันอยู่ที่อะไรสักที่หนึ่งนะ แล้วก็เพื่อที่จะการหลบหนี เอส ซี พี อ้าวซีอยู่ไหน
อืม อยู่นี่ หน่วย
รอด้วยสิ
ถามก็ไม่บอกอย่าพาไป
อ้าว แล้วเดินกลับไปทำไมอะ
ดิหนูว่าอย่าพาไปขึ้นลิฟต์
โอเค โอ้โห โอ้โห โอ้โห
หืมนี่ลิฟต์แม่เข้ามา
โอเค ปึ๊บ
จะหนูกดเอง
โอ้โห เสียงลิฟต์ น่ากลัวเวอร์
มันมีสิ
ว้าว อะไรอะ เสียงอะไร
เสียงคนนี้ ชายกาย อันเด็กขึ้นไปฆ่าเพื่อนนะ แล้วดูชายกายให้หนูด้วยนะ
ยิงยังไงอะ
แค่กดแค่กดตรง
ไหน โอ้หนีก่อนนู่นนู่นมันอยู่นู่น
แค่กดแบบ แบบนี้เอง
อ้าว ซีอยู่ที่ไหน นู่นนู่น เอส พี มันอยู่นู่น มันฆ่าใครอะ โอ้คนนั้นกำลังมาพลังหมดแล้ว
ยิงยิง
ซีขึ้นไปยิงมันเหรอ
ใช่ พยายามจับตอน
ยิงตรงไหนอะ คุณแม่ยิงไม่ได้อะ
แค่กดเอง
ตรงไหน
กดแบบนี้ แบบนี้
โอ้หนีดีกว่า
ดูยิง
โอ้ โอ้มันตายแล้วมันนอนลุมวู้
ตายแล้วแม่ ตายแล้วแม่
พี่ซีมาสอนแม่ยิงก่อนแม่ยิงไม่เป็น
แค่กดแบบนี้มันก็ยิงได้แล้วแค่นี้จบปัญหา
อุ้ยตัวอะไรใหญ่ๆอะตัวอะไร
มันคือ คนตัวใหญ่
โอ้ยฉันเล่นไม่เป็น
มันเดินตายแล้วบุย
อุ้ยมันจะมาเตะฉันทำไม ว้ายอย่ามายิงฉันนะ
แม่ยายหนูนี่ไงชากายนี่ไงพี่อายที่เขาบอก
อืม
แม่จุดนี้นะแม่ครับแม่ลองเข้าไปใกล้ดูสิ
ไม่
เข้าดูสิ
อืมฉันก็ตายสิเธอ
แม่แม่มาฝั่งนี้สิ
อืมมา
จะพา
อีซีสอนแม่ยิงก่อนเอ้าอีซีไปวาร์ปไหน
เข้ามาสิ
นี่ไงมาแล้วตามมาแล้ว ไอตัวสีส้มมันเอ้าอีซีแม่เข้ามาแล้วอีซีอยู่ที่ไหนอะ
หนูอยู่ที่นี่
แม่เข้ามาน่ะ ออกดีกว่า
ไม่ได้ อย่านะ เชหนูพามาดูสิ่งที่ลึกลับแม่เข้าไม่ได้นะเพราะว่ามันต้องใช้โลวัก
เอา แล้วเธอเข้าได้เหรอ
เห็นไหมมันมีทั้งวานอะไรทางไหน ชิเข้าได้ดิ อู้นี่ทอง นี่ทอง
โอ้นี่มันห้องทองปืนเพียบ
แม่เอาปืนนี้ไหม
นี่ไงฉันเจอปุ่มยิงละ
แม่เอาปืนกลไหม
เอายังไงอุ้นี่เอาปืนใหญ่ดีกว่าเอายังไงอ๋อมันต้องอะไรอะใช้อะไรอะ
กดนิ้วค้างไว้
ทำไงแล้วเนี่ย อ้าว
เพื่อตาย
เฮ้ยหนีแล้วสิแล้วทำไมเขาตายอะ
เขาแกล้งตาย
อ้าว
ถูเข้าไปในรูนี้หว่า
ขอไปด้วยเอ้ยทำไมเข้าไปได้ล่ะ
อุ้ยชิได้นี่ไงขึ้นไปได้ขึ้น แม่ดูหนู เฮ้ยดูซูม
ไปออกไปดีกว่า
แม่ซูมออกไปนะเห็นไหม
อืมออกมาจากประตูวาร์ปเร็ว
ซูม ไม่ได้เราจะมาเก็บปืน
ไหนอะเก็บยังไงเธอสอนเราก่อน
แค่ แค่กดแบบนี้กดค้างไว้มันก็เก็บได้แหละแค่นี้
ไหนเธอเธอกดสิเธอกด
จะกด
กดให้ดู
แบบนี้
อ่ะเธอเก็บ
แบบนี้เอง
ไหนอะไม่เห็นมีปืนมาที่เธอ
นี่ไงกดแบบนี้
อ๋อโอเค
ค้าง
<laughs> อ่ะแล้วเธอไม่เอาปืนเหรอ
ฉันเอา
เธอหยิบสิ
ฉันหยิบอยู่แล้ว
ทำไมฉันได้ปืนฉันอยากเอาปืนกระบอกใหญ่อ่ะฉันเปลี่ยนได้ไหม
ได้ได้ค่ะ นี่ไง
นี่ อ๋อกดค้างแล้วได้ปืนกระบอกเอาฉันไม่ได้อ่ะ
ทำไมอ่ะ
แต่ฉันจะเอาปืนกระบอกนี้
นายเธอได้แล้ว
เอามันอันเล็กเธอลองเอาอันใหญ่สินี่นี่นี่อันใหญ่อันนี้เธอนี่
ไหน
นี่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 ฉันชี้อยู่นี่เอานี้
โอเค ฉันหยิบแล้วนะ
เอาหยิบ เอาสิ
กดรัวๆเลย
อืมกด
ดูโอ้โหกระสุนเต็มแล้ว
โอ้โหทำไมเธอเอาปืนอันใหญ่ได้ฉันอยากได้ปืนอันใหญ่เหมือนเธอนะ
เธอแค่กดไปที่ไว้กระเป๋า
ไหน
นี่แล้วก็กดไปที่กระเป๋าเนี่ย
ไหน
เห็นไหมปืนก็กลับมาอยู่ข้างในแล้วนี่ไงปืนของใหญ่
ไหน
นี่ไงปืนของใหญ่
อ๋อเอาเลย
แม่คะ
คอมมือมาจากไหนวะเนี่ย
ถ้าไม่ได้ปืนใหญ่หนูจะสอนเอาการปืนใหญ่ลงมา
อืม
การเอาปืนใหญ่ก็แค่แบบนี้
ไปเลยไปหาชายกายไปล่อชายกายออกมา เอ้ย เอส ซี พี
โอ้โหปืนแถลง
ไปออกออกจากประตูวาร์ปชี้มา
โอเคเอ้าไอ้เสือขึ้นมาอยู่บนหัวแม่เฉย
เธอนะเธอ ไปไหนล่ะ
ดูแน่ ที่เขา หนูจะแปลงร่างเป็นตัวอะไรนะ
ชี้อย่าหนีจากกันเธอไปไหนอยู่ในเข้าไปประตูวาร์ปแล้วเหรอ
ใช่ฉันจะแปลงร่างกลายเป็น
อุ้ยน่ากลัวไม่เอาอุ้ยนี่มันตัวอะไรเนี่ยใครเนี่ย
พี่ซีเอง
อีซีทำไมเธอเป็นตัวอะไรไปออกไป
แม่แม่แปลงร่างได้
อืมแปลงร่างเป็นตัวนี้ดีกว่าทำไง
ทำแบบนั้น
ออกไปทีนี้ออกไปหานะ เอส ซี พี เร็วจะได้สนุก
แม่ หนูเหมือนฉันจะกัดตาย เพื่อฉันจะสู้กันนายให้ตายกันงัดฉันอยากกินฉันอยากกินไปกินหน่อยนึง
ไปเร็วๆสิ
โอเคไม่ได้ อันนี้แม่สู้น้ำมันได้นะแต่ว่ามีตัวน่ารักน่ารักอยู่
อ่ะ
ใช่ใช่ ดูนะ แม่เข้าไปดูแม่ลองเข้าไปดูในนั้นสิ
อืมมาเธอจะหลอกให้เราเข้าไปทำไมอ่ะ
ก็มันไม่น่ากลัว
อีซีไปไหนไม่รอเลยแม่จะเลิกเล่นแล้วนะ
โอเครอก็ได้
เพราะแม่บอกว่าแม่เล่นไม่เป็นแม่ต้องตามอีซีคนเดียวอย่างเดียวเท่านั้น
อุ้ยแม่มาดูสิ
หืม
นี่ดู เอส ซี พี เจ้านี่ เอสซีพีไฟ
ไปเราไปหามันไหม โอ้นี่มัน เอส ซี พี อะไรเธอ
เอส ซี พี ไฟ
ไปไหม
ไปไปไป อู้ชื่อ โอ้เจ้าตัวนี้น่ารักมากเพราะว่าเราสามารถเล่นกับมันได้ เห็นไหมถ้ามันเห็นเห็นไหมเราเล่นกับมันได้
ไหนตัวอะไร
เจ้าตัวเล็กๆพวกนี้มันเล่น
อ๋อมันอ๋อเราเล่นกับมันได้เหรอ
ใช่ใช่ใช่เอ๊ะวิเราสามารถกดไปที่มัน
มันมาวิ่งตามเราทำไมอะ
ขัง
เปิดประตู
แม่เตะ แม่แม่ทำ
ไปไปไปเราออกไป มันมาเดินตามแม่ทำไมอะ
นี่ไง
มันจะทำร้ายเราไหม
ไม่ทำร้ายหรอก หนูเป็นตัวแบบนี้เกิดขึ้นกันแล้วหนูปลอมตัวหนูก็เลยเป็นแบบนี้ไงนี่หนูโอ้โหตัวเหมือนหนูเลยนะ อันนี้ รอพอหนูเพื่อจะตกใจ หนูเห็นคนกล้องวงจรปิดแล แล้วนะแม่
ไหนกล้องวงจรปิด
นี่ไงเจอแล้วตายตายยิง
ว้ายยิงไหมยิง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 
ยิง กด
ยิงยังไงอะ
เธอกดอย่างนั้น เธอกดตรงนี้ แป๊บนึง
ทำไมเรายิงไม่ได้อะ
ยิงให้มันตายเลย อู้
ชายกายจัดการมันโอ้โหมีแต่คนรุมคนรุมคนรุม
ยิงยิง
ซีออกมาแล้วเดี๋ยวตาย
ไม่ตาย คุณหมด ไม่ตายเลย ยิงอันนั้นเข้าไป
โอ้มันใกล้แล้วมันใกล้แล้วพลังมันเหลือน้อย เรียบร้อยไป
วิ่งก็ซื้อ ขอย้ายปืนแบบปืนยังไม่ถึงแค่ ใช้ปืนของบ้านมาเลย มา ใช้ของดีมาเลย
เสียงอะไรสิ
เจ้าตัวนี้
เรามันน่ารักเชียว
แต่ว่ามันอะไม่ใช่เราอะเราหนีดีกว่า เห็นไหมเห็นไหมมันตามกัน
อืม
นี่ไง
มันตามแม่ตลอดเลยอะ
แม่ดู แม่ดู
ตัวอะไรเนี่ยอุ้ยฉัน
แม่โดนกินอาทิตย์ด้วยหนูโดนแก
เย้ ออกมา
วะ
ซีมันคือตัวอะไรมันกินได้ไหมเนี่ย
มันกินไม่ได้คือเพื่อนโอเค
อ่ามันคือเพื่อนเหรอ
โอเคแม่หลอกล่อมันมาหน่อยโอเค
อ๋อ
ปิดปิดกูได้
<laughs> คุณได้
คือปากประหลาดดิ
มันจะกินเราไหมนะ
กินกินกินเรากินเรา
ออกมาสิ
ปิดไปเลย อาทิตย์ไป
ไปไหนแล้ว
ถ้าอย่าไปยุ่งกับชายกายนะ
ไหนมันอยู่ไหนอุ้ยนั่นนั่นหลบหลบสิหลบสิมา มันลุกขึ้นมาแล้ว
ตาม ไปล้างก่อนเพื่อนคือ
อุ้ย นั่นมันจัดการคนนั้นไปแล้ว ใครยิงมันน่ะ
นี่ นี่
มันยังไม่ตายดูพลังมันเหลือเยอะ สิจัดการมันสิ
ด้วย
มันไปไหนแล้ว
ใช่ไหมเข้าประตูวับใช่ปะ ไม่อยู่แล้ว
แม่ไปแล้วนะ
ไม่ได้แม่ขึ้นไปข้างบนตรงมันจะมีของให้เราเอา เห็นไหมแป้งมีตัวด้วยเด้อ
You are not a doctor.
แม่เลิกเล่นแล้วนะ
ไม่ได้
เธอก็เล่นไปสิกับเพื่อนน่ะเยอะแยะเลย
หนูสอนว่าแม่ขึ้นไปต่อ เดี๋ยวแม่ จะต้องหาว่า
แม่ขอปิดวิดีโอ
ไม่ อยากให้แม่เล่นต่อ รีบรีบรีบ
ไปออกปิดวิดีโอก่อน ใครตาย
เพื่อตาย
<laughs>
นี่ครับ
สามศูนย์นะจ๊ะ หมดเวลา
โอเคแม่แม่แม่พยายามหาหนูนะ
อ้าวหายังไงล่ะทีนี้
แม่แม่เข้ามาในประตูวันแค่เจอหนูแล้ว
อินซีแม่เล่นไม่เป็นทำไมแม่ ไม่เห็นตัวเองอ่ะอินซี ทำให้แม่ตัวเล็กๆหน่อยสิ
แค่ซูมออกเอง
แล้วทำไมอินซีซูมเข้าล่ะ
หนูไม่ได้ซูมเข้า แต่ว่าขอใส่หน้ากาก โอเค
ไม่เห็นซีเลยครับ
ไม่ใส่ โอ๊ะหนูตาย
อ้าว งั้นออกเลย